นี่นะครับ ข้อดีของการขี่จักรยานเที่ยว เราก็จะได้ไปในส่วนที่ ขับรถเข้ามาไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นเส้นทางใหม่ๆ เส้นทางชุมชน เส้นทางเล็กๆ ที่เป็นคนสัญจรเดินเท้าได้ แล้วก็พอมีสักเส้นหนึ่งให้จักรยานขี่ได้ ผมจะชอบมากในการมาเลาะลัดเลาะแบบนี้ ก็ได้ดูวิถีชีวิตไปด้วย สนุกดีครับ ร่มเย็นเหมือนเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเลย เนี่ย อารมณ์นี้เลย ก็ดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่ด้วยนะครับ ท้องฟ้าสวย ฮ่า ไปต่อ ขี่มาแบบนี้ได้ฟีลดีครับ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแน่นอนที่จะ ที่ทำให้ผมชอบขี่จักรยาน ในเมือง เพราะมันจะมีแบบนี้แหละครับ ลัดเลาะนะครับ ดูระบบท่อ ดูการวางท่อระบายน้ำก็ เยอะมาก น่าจะฝาท่อเยอะที่สุดในโลกนะเนี่ย ก็ไม่น่าจะต้องเยอะขนาดนี้นะ อ่า ยังอีกยาวไกลวันนี้ ไม่ร้อนเท่าไหร่ละ ตอนเย็นละ ก็โชคดี ก็ขออย่าให้ฝนตกแล้วกันนะ ขากลับจะลำบาก โอเค ไปต่อครับ สวนลุมแล้วนะครับ สวนลุมด้านหลังอะนะก็จะเป็นหลังสวนอะ ปลายทางของเราก็คือจะมา ถนนที่เขาบอกว่า เหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะนะคิดถึงญี่ปุ่น ก็เลยมาหาถนนที่เขาบอกว่าเหมือนญี่ปุ่นสักหน่อยสิ จะเหมือนจริงหรือเปล่าต้องมาพิสูจน์นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเส้นจักรยานลอยฟ้านะ แล้วก็เป็นเส้นออกกำลังกาย แต่กลายเป็นที่ ถูกอกถูกใจเพราะว่าความสวยงามอ่ะต้องไปดูซิสักนิดหนึ่งนะว่า สวยงามจริงหรือเปล่า Kyocera นะครับวันนี้ อันดับแรกเลยก็ต้องดูถ่านก่อนเลย ใส่ถ่านมาหรือยังเอ่ย สอง เอ อ่า สอง เอ สองก้อนโอเคใส่เรียบร้อยนะครับวันนี้เราใช้ Kodak Kodak สี่ร้อย แล้วกันนะ ทุกสภาพแสงโอเคอยู่ เช็ค Kyocera Season เอ เอฟ นะครับ auto focus นั่นเองเลนส์คือสามสิบสองมิล สามจุดห้า เอฟ สามจุดห้า ก็ ถ่าย street นะครับกว้างนิดนึง เล็กๆแต่ว่าตัวนี้เป็น Kyocera มี เอ็น เอ Scope เห็นไหมครับ ตัวนี้ เอ็น เอ Scope สำหรับพวกที่ชอบมองจากด้านบนก็มาลองดูเนาะ วันนี้จะได้รูปอะไรบ้าง ลองดูแล้วกัน ส่วนตัวนี้ตัวโหมดที่จะ ตั้งค่า ไม่ตั้งดีกว่าไม่อยากสแตมป์ลงบน ภาพ ไฟเขียวนี้แสดงสถานะว่าโฟกัสนะครับโฟกัสเข้า auto นั่นแหละ ส่วนแฟลช มันจะ auto ติดตลอดเวลา ถ้าแสงไม่พอเนาะมันจะอัตโนมัติถ้าอยาก fill flash ก็ต้องกด กดตัวนี้สมมุติถ่าย portrait แล้วก็ แสงเงามันเยอะชัดเจนไปเราก็กด fill flash เพิ่มเข้าไปได้ นอกนั้นก็ง่ายๆครับ Point of Truth เล็งอย่างเดียว เล็งจากข้างบนก็ได้เล็งจาก viewfinder ก็ได้ ลุย นี่ครับ บ้านนี้ออกจากญี่ปุ่นนิดนึงนะ สี่ร้อย ขึ้นเลขหนึ่งเรียบร้อยโอเคพร้อมถ่าย ร้านนี้ ขอถ่ายไว้รูปหนึ่งได้ไหมอ่ะ เหมือนญี่ปุ่นมากเลย ฝากยืนหน่อยเจอนักเรียนญี่ปุ่นเฉย มุมนี้เลยใช่ไหมโอเค โอเคดีครับ ไป สามสองหนึ่ง โอเค ไป ขอบคุณมากน้อง ก็เจอนักศึกษาญี่ปุ่นนะครับ นะครับสำหรับณัฐพลคนสร้างภาพ ในวันนี้นะครับก็ ลากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะปั่นกลับละ กับ Kyocera Season ก็ลองทดลองกันดูแล้วครับเดี๋ยวไปดูภาพกันดีกว่าว่าถ่ายอะไรได้บ้างที่เขาบอกว่าเป็นถนนเขียวที่ เหมือนอยู่ญี่ปุ่น นะ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันดีกว่าได้ยังไงบ้าง ส่วนวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะครับว่า มีอะไรต่อๆไปในคลิปต่างๆบ้างพูดคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ โชคดีทุกคนครับ